ในที่สุดวันนี้มันก็มาถึง วันที่เราจะได้เปิดกล่อง 100 กล่อง EP ที่ 3 โอเคครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Blawl Stars กันเช่นเคยนะครับ แล้วก็ใน part นี้ทุกคนน่าจะเห็นตรงนี้แล้วนะครับว่าพี่นั้นไม่มีตัวละคร ตัวไหนที่ยังไม่ได้นอกจาก Legendary ทุกตัวนะครับ นี่เลย มีสไปค์คือแบบ ทุกคนมองก็รู้ครับว่ายังไงพี่ก็ ต้องได้นะครับใน part นี้ แต่ตัวที่พี่แบบไม่อยากได้ที่สุดเลยนะ คือลีออนเพราะพี่เล่นไม่ค่อยเก่งกับเอมเบอร์สองตัวเนี้ย ข้ามเลย ไม่ค่อยอยากได้นะ โอเคครับ นี่ครับ ทุกคนเห็นหลักฐานครับ100กล่องข้างล่างฮะ มาครับ เดี๋ยวพี่จะเอา อีฟนะครับ มาวางโชว์เป็นตัวประกอบนะครับ รอบนี้อีฟจะไม่เด่นอีกต่อไปนะครับ มาดูกันนะครับว่าพี่ใน100กล่องเนี้ย พี่จะได้อะไรมั่งนะครับฤดูกาลก่อนหน้าไม่มีแล้วนะ พี่มีแค่ฤดูกาลนี้เท่านั้นนะครับ โอ้โห คือแบบกล่องอย่างเยอะ และทุกคนครับรอบนี้พี่จะเปิดกล่อง Brawl ไล่ไปนะครับ กล่องใหญ่แล้วค่อยกล่องยักษ์รอบสุดท้ายนะครับ เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยเราเปิดกล่องใหญ่ดวงกล่องยักษ์ดวงไม่ค่อยมานะ เดี๋ยวจะเปิดกล่องใหญ่แล้วค่อยกล่องยักษ์ทีเดียวนะครับ มา เปิดกล่องนะ Brawl นะครับ โอ้อันนี้พี่ไม่หวังอยู่แล้วนะทุกคนก็ ในกล่อง Brawl พวกเนี้ย ตอนแรกพี่กะว่าจะไม่เอามาลงแล้วนะ เพราะว่ามันกากไป แต่ว่าเหมือนแบบ คือถ้าพี่ไม่เอามาลงนะ ก็เหมือน อันเนี้ยพี่เคยไปดูของ พวกแบบคนอื่นที่เขาทำไง ก็มีคนมาคอมเมนต์ถามว่า เอ๊ะพี่ทำไมพี่ไม่เอากล่อง Brawl ลงอะไรเงี้ย พี่ก็เลยกะว่าไม่อยากให้มันมีปัญหานั้นเกิดขึ้นนะ พี่ก็เลย กะจะเปิด กล่อง Brawl ไปเลยนะครับ ก็ประมาณนั้นเนาะที่พี่ไม่อยากทิ้งกล่อง Brawl ไปนะครับ โอเค มาทุกคน มา ละตอนนี้กล่อง Brawl ของเราก็ เหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ย น่าจะเหลือน้อยแล้วครับ โอเค ออก สองอัน นี่คือพี่ได้ส่วนใหญ่นะ พี่จะได้8บิตเอลปิโมแล้วก็เอ็ดการ์เป็นพวกกล่อง Brawl อะไรเงี้ย เป็นเศษ 4 7อะไรเงี้ย มาครับ กล่อง Brawl เปิด ไม่ได้ครับ หมดแล้ว หมดแล้วเป็นไปได้ กล่อง Brawl หมดไวมากครับทุกคน หมดไวแบบโอ้ นี่มัน โอ้โห เปิดไป15กล่องไม่ได้อะไรเลย ทุกคนคิดดูดิ พี่คิดผิดคิดถูกว่าจะเปิดโบพาร์ทเนี่ย โอ้ ตายตาย โอเคครับทุกคนมา เข้าช่วงกล่องใหญ่นะครับ มา กล่องใหญ่แล้วนะ ก็ถ้าใครดูมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ฝากพิมพ์คอมเมนต์คำว่า make ด้วยนะครับ ก็ ให้พี่ได้ make กันเนอะ โอเคครับ มา ไปกันต่อครับ กล่องใหญ่ดวงมันจะเพิ่งเริ่มมาครับแต่ว่าช่วงหลังๆมันจะมากันเยอะช่วงแรกๆไม่ค่อยมาแล้วครับ โล่งครับ เอาจริงเฮ้ยเปิดประเดิมหน่อยดิไม่มี ตั้งแต่พี่เปิดมาพี่ไม่ได้สีแบบเรืองแสงเลยนะทุกคนลองคิดดูดีๆดิ ตั้งแต่เปิดกล่องคลิปแรกเลยนะกับคลิปที่2อ่ะ ส่วนใหญ่มันจะมีเปิดประเดิมกล่องแรกๆที่เราจะได้อะไรก็ไม่รู้ ใช่ไหม พวก พลังดวงดาวพลังแบบ skill อะไรเงี้ยแต่รอบนี้เราไม่ได้เลย งานหนัก โอเค ทุกคนครับในรอบนี้นะครับถ้า บล็อกของพี่นะครับสามารถ กลายร่างได้ก็กลายเป็นเลเวล10ใช่ไหมพี่จะอัพทันทีครับเพราะว่า พอบล็อกเลเวล10ปุ๊บเราจะมีโอกาสได้ตัวละครยากขึ้นเห็นไหมท้าทายปะล่ะ เพราะว่าเราจะได้เศษสีฟ้าๆเศษสีฟ้ามันทำให้ดวงเราตกลงด้วยครับประมาณนั้นนะพี่ไปเคยดูมาแล้ว มันไม่ค่อยมีอะไรดีเลยเนี่ย เฮ้ยอย่าได้โปรด โอ้ my god ไม่อยากอัพบล็อก โอเคครับเปิดต่อไปเรื่อยๆนะครับเอ้ยเดี๋ยวกล่อง Blawl ยังไม่หมดเหรอ เอาพี่มองข้ามไปได้ยังไง เอามากล่อง Blawl โล่งโจ้ง ไม่ พี่ตายแน่ <laughs> ไม่ บล็อก ให้ตายดีกว่า บล็อกทำไมนายทำแบบนี้
Oh yeah, turning up the boombox. You got wrecked.
โอเคครับเลเวล10แล้วครับช่องเครื่องมือปลดล็อกนะครับและนี่เป็นช่องแรกของ ID หลักพี่นะ ID รองพี่ยัง ปลดล็อกไปแล้วนะครับ โอเคครับแล้วเราก็ กดไปแบบนี้ ตอนแรกมันจะสอนแบบนี้นะครับแล้วก็ นี่แหละครับคือความลำบากของเรานะครับ มันจะมีแบบนี้ขึ้นมาทุกคนลองดูนะ มาครับเดี๋ยวทุกคนดูนะตอนเปิดกล่องนะ เห็นไหมมันมี4อันแล้วมันจะมีไอ้นี่เด้งขึ้นมาครับ ซึ่ง มันไม่ดีเลยครับทุกคนเชื่อพี่มันไม่ดีเลย ความยากระดับอีพิก โอ้ตายละ พี่เอาให้กับใครดีครับทุกคนคิดว่าพี่ควรจะปั้นใคร นะครับทุกคนคิดว่าไง ถ้าเป็นพี่ตอนนี้นะพี่จะปั้นให้กับตัวที่ พี่อยากปั้นน่ะ <laughs> ก็ ถ้าตัวที่พี่อยากปั้นก็จะเป็นแฟรงค์นะครับมันถึกด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย เข้าทางดีนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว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 เริ่มไม่ดีแล้วนะ ไม่ดีแล้วนี่ โอ้ อ๋อมันพี่ไม่มี skill อะ skill มันไม่ combo กันนะ ตายแล้ว พลังดวงดาวของเพนนีลูกบอลไฟตอนที่แบบเพนนีใช้ท่าไม้ตายมันจะมีพวก ปืนใหญ่ออกมาใช่ไหมพอปืนใหญ่ยิงปุ๊บพอปืนใหญ่มันลงไปถึงพื้นอะไรเงี้ยมันจะมีไฟเด้งขึ้นมาครับ ไม่ใช่ไฟเด้งนี่มันจะมีไฟรอบปืนใหญ่ใช่ไหมไม่ใช่ปืนใหญ่เอาไฟรอบลูกกระสุน ตอนลงนะ คือตอนนี้พี่จะเปิดช้าๆเลยพี่ไม่กล้าเปิดไวละ เพราะตอนนี้กล่องเราลดไปเกือบถึงครึ่งเราเพิ่งได้มาชิ้นเดียว ไม่ได้ไม่นะอย่าทอดทิ้งเราสิ พวกกล่องทั้งหลายอย่าเพิ่งทอดทิ้งเรา ไม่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  เอ้ย <sighs> ดวงมันไม่มาจริงๆนะวันนี้ พี่คง เฮ้ยเราต้องคิดในแง่ดีเข้าไว้ มา เราต้องได้ Legendary อย่างแน่นอนนะครับ มาเราต้องคิดในแง่ดีใช่ไหม มาครับมาเปิดไปเรื่อยๆ yes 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 เอาล่ะ ได้โปรดนะ Legendary นะไม่ก็พลังดวงดาวอะไรก็ได้แต่ขอเป็นพลังดวงดาวจะดีกว่าออก skill ของอีฟครับพออีฟกดนะอีฟจะกระโดดได้แล้วก็จะมีลูกสมุนอีฟผมมา1ตัวหรือ800นะครับ หัวร้อนกันเลยทีเดียวเชียว ได้โปรดได้โปรดได้โปรด please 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 ออกไม่ออกไม่ไม่ ได้โปรดเถอะได้โปรด อ๋อแซด <gasps> ตายดีกว่า พี่ขอพลังดวงดาว <laughs> อุปกรณ์เสริมว่าเครื่องดูดกระสุนคือถ้าแพมกด skill นี้ปุ๊บแล้วพี่แพมยิงใช่ไหมศัตรูที่โดนกระสุนแพมอะ ค่าที่โหลดอยู่มันจะลดอย่างเช่นพวกอะ จินนี่ใช่ไหมมันมีพลัง3ในการตีใช่ไหมพอจินนี่ตีปุ๊บมันก็จะลดไป1แต่แพมอะพอยิงไปโดนจินนี่ยิ่งโดนเยอะนะพลังจินนี่จะหายไปหมดเลยอะไรประมาณนั้นนะ โอเคครับ ถ้าตอนนี้นะพี่จะเปิดอีก1กล่องถ้าพี่ไม่ได้อะไรเลยพี่จะไป เปิดกล่องยักษ์5กล่องแล้วค่อยกลับมาเปิดต่อเพราะว่าดวงพี่จะหมดแล้ว มาครับ โอเคครับพี่ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะกลับไปเปิดกล่องยักษ์กันก่อนนะครับ แล้ว5กล่องนะ5กล่องพอ แล้วเราก็จะกลับไปเปิดกล่องใหญ่นะครับ เฮ้ยทำไมพี่รู้สึกว่ามันได้7อัน อันนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันมีพวก โล่กับ ไอ้สีน้ำเงินมานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่มีวันได้เลยนะ ถ้าเป็นแบบนี้ ฮะแน่ฮะแน่ข้ามไปอันหนึ่งกันเราอะมาเปิด ออก6อัน เจ๊ง มันเจ๊ง ไม่8อัน โอเคทุกคน อันนี้พี่ได้ละ เฮ้ยแต่มันจะเป็นอะไรนั่นแหละประเด็น นั่นแหละประเด็นเลย นั่นแหละ เมกนะ Legendary นะ ตัวอะไรก็ได้ ตัวอะไรก็ได้นะ Yes! Oh my god! Yes! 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 Oh my god! Oh my god! Oh Legendary ตัวแรกของพี่ Oh my god! เอามาโชว์ มาโชว์ โอ้โห ตัวแรก ตัวแรก ตัวแรกในรอบพันปี โอเค พี่ได้สไปมาละ โอ้ น้ำตาจะไหล ตัวแรกอะ โอ้พี่ไม่นึกว่าพี่จะได้นะ เพราะเมื่อกี้พี่นึกว่าดวงพี่จะหมดแล้วอะ น้ำตาจะไหล อะ มาครับ เราจะยังน้ำตายังไหลไม่ได้นะครับ เพราะพี่อยู่ในห้องแอร์ <laughs> มา แล้วพี่ก็ไม่น้ำตาไหลจริงๆหรอก มา เอ้ย แต่ พี่ว่านะ ถ้าเป็นไปได้พี่ขออีกตัวหนึ่ง เพราะว่า ใจจริงอะนะ พี่อยากปั้น2ตัวตอนเนี้ย มาครับ กล่องยักษ์ กล่อง ที่4นะครับ ไม่ได้อะโล่ง เอ้ย ได้เหรอ ได้ โอเคครับ มา เอ้ย ต่อกันป่ะ ไม่ต่อแล้ว ไม่ต่อแล้ว โอเค มา อันนี้เป็นสิ่งพี่ไม่ได้ใช้นะ คือ อันนี้เป็นของแอชนะ พอกดใช้ปุ๊บ เลือดแอชจะลดไป1/4 แล้วก็จะมีความโกรธเพิ่มขึ้นมา1หลอดนะครับ โอเคครับ ก็มา เดี๋ยวเราเปิดต่ออีก1กล่องครับ เป็นกล่องยักษ์ เจ๋งครับ มา ไม่เป็นไรครับ โอเค เดี๋ยวเราจะกลับไปเปิด กล่อง ใหญ่กันต่อนะครับ จนกล่องใหญ่เหลือแค่10กล่อง เราจะกลับมาเปิดกล่องยักษ์อีก กี่กล่อง เราจะกลับมาเปิดกล่องยักษ์อีกประมาณสัก เดี๋ยวพี่ขอนับกล่องยักษ์ที่เหลือกัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครับเหลือ10กล่องถ้าเดี๋ยวเราจะกลับมาเปิดอีก5กล่องนะครับถ้ามันเหลือแค่ ไม่กี่กล่องนะครับ เอ้ยไม่ถ้ามันเหลือแค่10กล่องสิไม่กี่กล่องไม่ได้มา เฮ้ยพี่รู้สึกดีใจมากเลยอะ โอ้ Legendary ตัวแรก OMG OMG อ๋อ ด้วยอุปกรณ์เสริมของ BB นะพอกดใช้ปุ๊บแล้วพออันนี้ BB ต้องใช้ทำให้ตายนะพอใช้ปุ๊บนะครับ ศัตรูที่โดนบอลของ BB เนี่ยจะช้าลงนะครับจะเดินช้าลงนั่นแหละมาฮะ โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นมากอะมาครับเปิดต่อครับ โอ้เปิดต่อ มาครับไปเรื่อยๆครับพี่ไม่หวังอะไรแล้วครับตอนนี้พี่รู้สึกดีใจเลยและปลื้มมากเลยครับ โอ้ เอ้ยได้อยู่นะอันนี้พี่ก็กะจะใช้เหมือนกันนะ พลังดวงดาวของไดนาไมต์นะมันคือพลังทำลายล้าง พอไดนาไมต์ใช้ท่าไม่ตายปุ๊บ ปกติท่าไม่ตายของไดนาไมต์จะ damage ประมาณ 3,000 ใช่ไหมเพิ่มไปอีก 1,000 ทุกคนลองคิดสภาพนะ ขนาดแบบ ตัวถึกๆยังไม่รอดเลยทุกคนลองคิดดูดิ อันเนี้ยพี่ก็กะจะใช้เหมือนกันแต่ว่าอีกอันหนึ่งก็ดีเหมือนกันมันจะทำให้ไดนาไมต์กระโดดได้ตอนแบบเหยียบระเบิดของตัวเองอะไรเงี้ย มาครับ โอเคไปเรื่อยๆครับตอนนี้ พี่ไม่หวังอะไรครับแต่ถ้าจะให้ขอก็มี2อย่าง เนี่ย อีกแล้ว ออก โอ้รู้สึกปลื้มปิติมากเลยครับ คือพี่ก็อยากได้อันนี้เหมือนกันครับอันนี้คือลูกเตะชาร์จทันใจนะเมื่อแฟงเอาชนะศัตรูด้วยท่าไม้ตายอ่ะก็คือแบบแฟงท่าไม้ตายของแฟงมันคือการพุ่งไปใช่ไหมแล้วถ้าศัตรูเลือดน้อยอะไรเงี้ยมันตายเราจะได้ท่าไม้ตายมาฟรีเลยครับ โอ้โอเคโอเคครับมาฮะแล้วทุกคนก็ต้องรู้เขาพี่จะปั้นอะไรครับพี่ทิ้งแฟงแล้วครับ <laughs> พี่จะปั้นสไปแล้ว พี่ทิ้งมันไปแล้วแฟงเนี่ย เดี๋ยวพี่ค่อยกลับมาปั้นนะ ก็ตอนนี้ถ้าพี่จะของจริงก็ Legendary อีก1ตัวครับแต่อันนี้หนักไปหน่อยพี่ก็เลยกะว่าจะขอพลังดวงดาวให้หมดทุกตัวที่เลเวล9นะครับพี่จะขอแค่นั้นก็พอครับ เพราะพี่อยากได้นะเพราะพี่ไม่อยากไปเปลืองเงินกับการต้องซื้อนะครับ เปิดไปเรื่อยๆนะครับก็ อันนี้ไม่ต้อง ซีเรียสแล้วเนาะมา ตอนนี้เราเหลือ10กล่องสุดท้ายนะครับตามสัญญาของที่พี่พูดไว้นะครับว่า เหลือ10กล่องปุ๊บเราจะไปเปิดกล่องยักษ์กันนะครับมา กล่องยักษ์นะฮะ ออกไม่น่าออก โอเคครับไม่ออกครับอันนี้ แต่ว่าตอนนี้ดวง Legendary พี่เดี๋ยวพี่ให้ดูนะว่าตอนนี้ดวงพี่เหลือเท่าไหร่ เมื่อกี้พี่เพิ่งได้มาใช่ไหม อ่ะมันดูได้ครับนี่มันดูได้ ตอนนี้นะครับ Brawler ระดับ Legendary พี่มีโอกาสแค่ 0.1 อะทุกคนลองคิดดูดิ 0.1 แต่พี่ได้อะ อย่าอวยเลยไม่อยากอวยละพออวยปุ๊บนะพี่จะแบบ โอ้ตายตาย โอเคครับมา เราจะเปิดกล่องยักษ์อีก4กล่องกันนะครับ อุ้ยกล่องนี้ก็โล่งเหรอ อย่าโล่ง โล่ง เฮ้ย อย่าหักหลังกันสิใช่ไหมอย่าหักหลังกันนั่นแหละมาทุกคนอันนี้นะถ้าเป็นไปได้พี่จะขอ Legendary อีกตัวหนึ่งนะจะเป็นตัวที่พี่เกลียดก็ได้ครับออก ไบรอนนะอันนี้คือถ้าไบรอนกดแล้วก็ยิงการโจมตีปกตินะครับปกติไบรอนมันจะยิงเป็นเส้นทางเดียวใช่ไหมพอกดยิงอันนี้ปุ๊บมันจะยิงเป็น3เส้นนะครับเป็น3เส้นแบบ อันนึงไปทางซ้ายอันนึงไปตรงกลางอันนึงไปทางขวาอะไรเงี้ยแต่มันเป็นเอียงๆไปข้างหน้านะครับ ประมาณนั้นเนาะอันนี้พี่อธิบายแบบสั้นมากนะ ไว้เดี๋ยวพี่จะไปอธิบายในการรีวิว Brawler อีกทีหนึ่งนะครับมา อันนี้กล่องยักษ์กล่องที่10นะครับ ออก เฮ้ยออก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  ออก อะไร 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 ออก ใช้ได้อยู่มันก็จำเป็นอยู่ในบางสถานการณ์นะ อุปกรณ์เสริมของเกลนะครับสปริงดีดตัวพอเกลกดปุ๊บมันจะมีสปริงอยู่ใต้เท้านะครับแต่ว่ามันจะต่างกับสปริงปกติตรงที่สปริงปกติมันจะดีดไกลกว่าแต่สปริงของเกลมันจะเป็นสีเหลืองแล้วก็โดดใกล้กว่านะครับแค่นั้นนะ มาตอนนี้ เหลือ10กล่องนะครับพี่จะ เปิดจนเหลือ5กล่องพอเหลือ5กล่องปุ๊บพี่จะไปเปิดกล่องใหญ่สลับกับกล่องยักษ์นะครับแค่นั้น แล้วก็จบคลิปนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วนะ โอ้ my god โอ้ my god อุปกรณ์เสริมของสควีคครับเศษตกค้างคือถ้าสควีกด อัน skill นี้แล้วแล้วก็ปาไปที่หญ้านะครับแล้ว พอแบบเศษมันแตกออกอะไรเงี้ย ไอตรงที่สควีกปาไปนะสควีกจะเห็นหญ้าตรงนั้นนะในระยะเวลา15วินาทีนะครับ โอเคมา ต่อเลยครับอุ้ยพี่รู้สึก ดีมากเลยเนี่ยตอนเนี้ยพี่รู้สึกแบบเหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยได้ตัวที่พี่อยากได้อันดับ2เลยนะอันดับ1ของพี่คือเมกนะครับ พี่ยังไม่เปลี่ยนนะ แต่พี่อันดับ2มาโอ้ ดีใจอ่ะแล้ว ทุกคนที่มาดูคงแปลกใจทำไมพี่ได้ทำไมผมยังไม่ได้เลยมาทุกคนอย่าอิจฉาพี่นะ พี่เล่นมาเกือบปีพี่เพิ่งได้เลย Legendary ตัวแรก มาครับเราจะเปิดกล่องใหญ่สำหรับกล่องยักษ์นะครับ โอ้โล่งครับอันนี้โล่งละมาครับ Oh my god Oh my god มา เปิดกล่อง เอ้ย โอ้พี่เกียรติอ๋อ โอ้มันได้162แต่ก็ไม่เป็นไรครับเอาไปอัพสไปซ์นะครับน้องไปของเรา เดี๋ยวพี่ขอไปอัพก่อนนะเพราะว่า พี่อยากรู้ว่า อ๋อยังไม่ขึ้นนะตอนนี้สไปเลเวล5พี่อยากรู้ว่าสไปมันจะขึ้นเลยหรือเปล่านะฮะ โอเคครับมาต่อไปเราก็เปิดกล่องใหญ่ รอบนี้พี่จะเปลี่ยนมั่งนะครับพี่จะเปิดกล่องใหญ่นะครับแล้วค่อยไปเปิดกล่องยักษ์ เผื่อมันจะช่วยดวงพี่มั่งนะพี่ก็จะเปิดกล่องยักษ์ข้างๆก่อนนะ ไม่ช่วยอะพี่คิดไปเองล้วนๆนะ มาครับ เอ้ยพี่เก็บ2กล่องนี้ไว้อันสุดท้ายดีกว่ามา เฮ้ย โอ้อันนี้แหละที่พี่อยากได้ครับอันนี้คือทุ่นชูชีพฉุกเฉินนะพอบัสกดอันนี้ปุ๊บถ้าไม่ตายที่บัสไม่มีนะจะ ใช้ได้ทันทีนะครับประมาณนั้นเฮ้ยก่อนจบอะพี่ขออีกอย่างหนึ่งนะครับ มันมี2กล่องใหญ่ใช่ไหมเอ้ยผู้ผิด2กล่องยักษ์นะครับ พี่บอกเลยนะว่าพี่จะขอสิ่งหนึ่งเลยนะพี่อยากได้พลังดวงดาวนะครับ แต่ทุกคนจะถามว่าของใครครับพี่ของใครของใคร แน่นอนนะครับว่าพลังดวงดาวที่พี่อยากได้นะครับ1คือของบาลีนะครับ2คือของเซิร์กแต่พี่อยากได้ของเซิร์กมากกว่าเพราะบาลีพี่ซื้อได้นะครับ คือตอนนี้พี่มีเงิน 6,000 ใช่ไหมพี่ยังไม่ซื้อพี่จะรอดู2กล่องสุดท้ายว่าพี่ได้อะไร ออก เจ๊งครับ กล่องเกลือสุดท้ายเจ๊งนะกล่องสุดท้าย ขอพลังดวงดาวของเซิร์กนะครับ เอาจุดเยือกแข็งอ่ะ มาครับ ออก7อัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอกาสโอกาสโอกาส โอกาสโอกาส โอเคโอกาสแก้ตัวของกล่องยักษ์มาแล้วนะครับอันนี้คือกล่องสุดท้ายนะ จะออกอะไรครับ มาลุ้นกัน3 2 1ไป โอ้ ไม่เป็นไรครับ ใช้ได้อยู่อันนี้พี่ว่าใช้ได้อยู่นะครับมา ก็อุปกรณ์นี้นะคือวงจรเลื่อนเฟสนะครับคือพอแม็กกดท่านี้ปุ๊บจะไม่โดน damage ใดๆแล้วก็พุ่งไปข้างหน้าด้วยนะครับแค่นั้นเนาะ โอเคครับถือว่า mission complete ไป1ตัวนะครับ แต่ว่า mission complete แบบ เกือบได้ตัวตึงแล้วอะ Oh my god โอ้ อ๋อตื้นตันใจ โอเคครับ รอบนี้ที่พี่ได้มานะ คือสไปซ์เลเวล5นะครับ ที่พี่ได้มานะ ต่อไปคือ skill ของ Eve นะครับ1 skill แล้วก็พลังดวงดาวของไดนาไมต์1ชิ้นนะครับ แล้วก็พลัง skill ของ มันคือ item อุปกรณ์มันคืออุปกรณ์เสริม พี่ขอเรียกอุปกรณ์เสริมนะ ไม่ พี่ขอเรียก skill ดีกว่า มันง่ายกว่า พี่ได้ skill ของไบรอนมาอีก1ชิ้นนะครับ แล้ว พี่ก็ได้พลังดวงดาวของแฟรงค์มา1อันนะครับ แล้วก็ได้ skill ของลุงเกลมา1ชิ้น ได้ skill ของบัสมา1ชิ้นนะครับ แล้วก็ได้ skill ของแม็กมา1ชิ้นนะครับ เป็น skill ที่ดีมากพี่อยากได้ แล้วต่อไปก็ skill ของสควิก1ชิ้นนะครับ อันนี้พี่ก็ใช้ได้อยู่ ต่อไปนะ ตัวที่ไม่โอเคที่สุดนะครับ นั่นก็คือ เพนนีนะครับ มันไม่โอเคตรงที่พี่อยากได้ตรงนี้ครับ ระเบิดสั่งล่าครับ เอ้ยผู้ผิดระเบิดสั่งล่า เพราะว่ามันจะ combo กับอุปกรณ์เสริมที่พี่มี แต่อีกอย่างหนึ่งอ่ะมันต้อง combo อีกอันนี้ครับ เข็มทิศของกัปตันนะ เดี๋ยวพี่เข้ามาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าอยากรู้อ่านก่อนได้นะครับ มา ก็ โอเคครับ แล้วเราก็ยังได้ skill ของแพมนะครับ เป็น skill ที่ใช้ได้ดีนะครับ ในการต่อสู้1ต่อ1นะครับ ต่อไปเราก็ได้ skill ของ แอชนะครับ มาอีก1อัน แล้วต่อไปเราก็ได้ skill ของบีบีมาอีก1อันนะ แต่ อันที่พี่คิดว่าได้แล้วพี่รู้สึกดีใจนะครับ ก็มี1เลยนะ skill ของแม็กนะครับ2นะครับ skill ของบัส3 skill ของเกลนะครับ4พลังดวงดาวของแฟงนะครับ5พลังดวงดาวของไดนาไมต์นะครับ พี่รู้สึกดีใจมากเลยอันเนี้ย พี่ไม่นึกว่าจะได้ แล้วก็ อันสุดท้ายที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับพี่ ดีใจอะไรครับสไปซ์เลเวล5ที่พี่ได้มาครับ พี่อันดีใจอันนี้มากสุดเลยนะ ทุกคนได้โปรดเชื่อพี่นะ พี่ดีใจจริงๆนะ ก็ขอบคุณทุก sub นะครับ ไม่ว่า sub มันจะน้อยแค่ไหน แต่พี่ก็รู้ว่า พี่จะพยายามทำคลิปให้ดีที่สุดนะ เพื่อน้องๆที่ดูคลิปของพี่นะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ sub พี่จนมาถึงตรงนี้นะครับ โอเคครับ ก็เหมือนพี่พูดใหญ่โตเลยนะ แต่ว่า พี่แค่จะบอกว่า ถึง sub มันน้อยนะ แต่พี่รู้ว่า มันเป็น sub ที่ดีที่สุดของพี่อ่ะ เพราะมันเป็น sub ตอนเริ่มต้นนะฮะ โอเคครับทุกคนก็มีอะไรก็คอมเมนต์ถามมาได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็คลิปนี้จะเป็นคลิปเปิดที่ยาวที่สุดเลยก็ได้นะครับ ประมาณ 25 นาทีเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าใครอยากให้พี่ได้ Legendary นะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วกดแชร์ให้คนอื่นดูด้วยเนาะก็ แล้วพี่ก็ขอให้ทุกคนที่เล่นเกมนี้นะครับ ใหม่ๆเลยนะเพิ่งเข้าอะไรเงี้ยได้ Legendary สักหนึ่งตัวนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้พี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า สวัสดีครับ